หาจดใหม่กัน เอาใหม่จดแผ่นใหม่
เอาครับผมเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อ
ค่ะ
มาตามต่อแนวทาง ปล่อยต่องวดครับผมเนาะ
ไปต่องวด
ปล่อยต่องวด
ปูน้องรักครับเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็เข้า
เลขวิ่งนี่
เลขติดเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
วิ่งมา เลขติดเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างไหม
ทั้งบนทั้งล่างครับผมมื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะ ให้อาจารย์เพิ่น เขียนให้ปล่อยต่องวดมาเลยพี่น้องเด้อ
ปล่อยต่องวด
ผู้ใดที่ติดตามเนาะติดตามเบิ่งก็ฝากไว้สำหรับปูน้องรักครับผมเนาะเพิ่นให้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ทางช่องมาแห่งกะ มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง พิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางครับผมเนาะ คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ไป ฟังนำกันไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
เลขงวดก่อนมันเหลือแต่เลขหลักเลขหลักหน่วย หลักหน่วยงวดนี้บนมันก็มีมาคือเก่า สูตรเก่าอันเนี้ยบ่ได้เปลี่ยนสูตร
ครับผม
สูตรเดิม
สูตรเดิม ผู้ใดมีตัวประกบก็หามาใส่ตัวนี้แค่นี้ ต้องงวดก็
012นี่เหรอครับปู่
นี่
ชอบมาหลักหน่วย
ศูนย์มาอีกแล้วบ่ปู <laughs>
มันในงวดก่อนมาคันน้ำก้นกันสลายงวดเดี๋ยวคันจะน้ำก้นกันอ่อนๆนั่นแหละ
อืม
มันประกบคู่ยากเลยเลขคันน้ำก้นกัน มันประกบคู่ยากยากหาตัวประกบหลัก10มันก็มี5 6 7ไม่ใช่สูตรเก่าไม่ใช่สูตรใหม่ สูตรใหม่มางวดก่อนเนี่ยเอาตัวประกบมามันบ่เข้านะ สูตรใหม่ จับคู่50 60 70
ศูนย์มา
51 61 71 52 52เขียน55 52 62 72 <coughs> เลขชนกัน หลาย เลขตัวนี้ชนกันหลายวิ่งถ้าวิ่งวิ่งวิ่งหนึ่ง
เลขชนกัน
ลงชนกันเด่นตัวเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
ดับห้า
อ้าว
งวดนี้ดับห้าดับห้าบนล่าง
โอ้คัน มีหาติดด้วยคือบ่ต้องไปลงทุนเลย
อืม
คือดับสนิทพี่น้อง
ปูก็เลยสิดับไปทานั่น
ดับสนิท
ดับบนดับล่าง
เห็นบ่ เลขสูตรมันมาปูก็ดับไปเลย
ดับบนดับล่างเลยหาสำหรับหาได้พี่น้องเด้อ
ถ้าเลขเด่นกันเหลือแค่นี้71 61เลขบน
อืม
เพร งวดก่อนมันชนกันอยู่ หลักหน่วยมันชนกันอยู่680งวดก่อน
อืมครับผมเนาะ
งวดนี้มันก็ชนกันอยู่ ยังชนกันหนึ่ง ถ้าบ่เป่า11อีกก็
เป่าถ้าเป่าสิมาบ่ปู
ว่าถ้าเป่าก็บ่แน่เพราะเลขเป่าบ่ออกคักเถื่อ
อืม
อืม
11
ตัวล่างบัดนี้ ล่างก็ หลักนี่ก็4 5 6หลัก10นี่ตัวนี้ยังบ่หลุด ใครมีเจ้าของสูตรสูตรไหนก็หาตัวประกบโลด
ครับผม
เพราะว่า
ล่าง 4 5 6เนาะ
งวดก่อนมัน012หลัก10ตัวนี้หลัก10อย่างเดียว นี่นะ
ครับผม
หลัก10อย่างเดียว
โอ้หลักสิบ
เอาตัวประกบมา1 2 3หลักหน่วย ล่างนี่ วิ่งล่างชนกันอยู่4กับ5 4กับ5จะดับ5ล่างก็ดับ5เด้อวันนี้ดับตรงกัน
อืมบนล่าง
ทั้งบนทั้งบนทั้งล่าง
ดับทั้งบนทั้งล่างห้าพี่น้องเด้อ
ดับ5งวดก่อนมันดับ6งวดก่อนมันดับ 6งวดนี้ดับ5งวดก่อนดับ6ล่าง
ห้า อืม ครับผม
ก็มีโอกาสขึ้นบนได้ก็ได้งวดนี้มันดับตรงกัน
โอ้
งวดนี้มาตรงกัน
คือมีหาเลยบ่ต้องเอาแล้ว
งวดก่อนแต่ว่า ดับล่างนี่อยู่
ครับผม
<laughs> งวดก่อนดับ6
<laughs> เออ
อืม
ประกบคู่
เอาไปเลขสูตรมีหน่อยสูตรพร้อมนะพี่น้องเด้อปูเป็นแยกบนแยกล่างให้เรียบร้อยเนาะ
41 42 43 51 52 53
อ่า
หลัก6 61 62 63
ตัดหลักห้าทิ้งดับ
อ่า
ถ้าดับหาก็คือดับตัดหาออกมาปู
อ่า เพราะว่าเลข อืมโอ้เฮ็ดง่ายเลยพี่น้อง
อืมปูตัดให้มันสดๆเลยนี่
เออ เออก็คือดับก็คือดับเลยก็คือบ่ต้องแต่เลขสูตรมีเนาะแต่ว่าปูว่าดับ
อืม นี่ มีแต่ว่าปูดับไป
ดับ
หา
เน้นหลักสี่
ก็คือดับ โอ้เน้นสี่
เหลื อสี
อืม
เหลือเลขชนเหลือเลขสีตัวเดียว
อืม
ถ้าว่าวิ่งสีเด้เน้นสี
ครับผม
เน้น41 42 43
41 42 43พี่น้องอีกสี่
หลุดสี่พี่น้อง
โหลดสี
อืม
สำหรับล่างนะพี่น้องเด้อล่างครับผมเน้นย้ำล่างเนาะ อืม
ลองพิจารณาเบิ่ง
อ๋อ
เลขเป็นไปได้สุดตัวบ่เลข
ครับผม
อืม
มีโอกาส ออกสุโตเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็พิจารณาเบิ่ง ส่วนมากอาจารย์ก็สิตรงๆบ่
อืม
คือต้องกลับไปพร้อมบ่อาจารย์
บ่กลับนะ
บ่กลับ
หือ
หลายงวดแล้วบ่กลับ
อืมบ่กลับ
โอ้
มีงวดหนึ่งหลักนี่มันก็ไปขึ้นเป็นหลักขึ้นเป็นหลักหน่วยมีงวดเดียว
อืม ห้ามกลับพร้อมพี่น้องเน้นห้ามกลับด้วยนะเพราะว่าก็จะได้ประหยัด
เพราะว่าสูตรมันเป็นหลักมาแล้ว
อืม
ครับผม ตัวตัดทิมน่ะเป็นจังไดอาจารย์
ฮะ
อืม
ตัวตัดทิมตัดตัวใดออกตัวนั้นน่ะเป็นจังได
บอกว่า
อืม
ยังบ่ได้ตัดสูตรดับเลยเนี่ยสูตร
โอ
ดับยังบ่เฮ็ด
้
โอ
อื้ ม
ยังบ่ได้เฮ็ดสูตรดับเลยจะเฮ็ดสูตรดับเบิ่ง
ครับผม
อืม
ลองเฮ็ดสูตรดับเบิ่งก็ได้
ผมจะลองสูตรดับดูสิมันจะดับตรงกันไหม
อืม อื
เขียนแล้วนะคะสักครู่
ม พี่น้องสำหรับเลขลางเด้อพี่น้อง41 42 43 ไปหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเด้อ
เน้นๆบอกว่าอย่าง
หาลอตเตอรี่หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกัน เนาะ แต่ว่าสูตร3ตัวยังบ่ทันได้
อ่า
หาให้นะพี่น้อง
ค่ะ
สูตรเลขท้ายยังบ่ได้
ค่ะ
ครับผมท้าย3ตัวยังไม่จับให้
งวดก่อนมา13เสย
อืม
ได้ลอตเตอรี่ได้513มันออก213โอ้
อื
อืม
ม
<laughs> เลยบ่ได้ทักใบ หมดว่างั้น
ครับผมเนาะ
ผิดหลักร้อย เลขดับ เลขดับโอ้ดับหลายแถวบู
อืม
หืม
มีดับตัวไหนบ้างครับบุ
ไหนน่าจะกาไว้
เขียน
กา ดับตัวนี้
อืม
62 นะครับ
62
62
61
อืม เป็นเรื่องของความเลขดับเลยพี่น้อง FC
70
โอ้มันเหลือกระชับตัวนี้ปัว
<laughs> เหลือหน่อยลงเด้อพี่น้องเด้อ
แข็งๆเลย FC เอ้ย
60
นั่น
<laughs> อืม
เลขดับหมดแล้ว
อืม โอ
แนวทางนะครับเป็นแน้วทางปูน้องหลักคัดพิเศษ
อันนั่นก็คือเป็นสูตรเลขดับปูเนาะ
ที่
เฮ็ดให้สดๆเลย
เขียนให้เมื่อกี้นี้
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่าลืมว่ากองสลากบ่มีเลขดับ
เขียน โอ้
กองสลากบ่มีดับเด้อพี่น้องแต่ว่าก็
FC สิดับกับพิจารณามึง
อ่า
กองสลากเขาบ่มีเลขดับนำ
อืม อืม
พิจารณาเบิ่งมีแค่นี้แหละเลขดับ
ครับผม
มันก็สิเหลือเป็นหลักสี่คือว่าตัวนี้ปูบ่ดับเลยดับสังเกตสี่ปูไม่ดับสักตัวเลย
อ่า อ่า อืม
หลักสี่บ่มีดับเลย
โอ
อ้ืม
เอา 41 42 43คือมหาเฮงว่าล่ะ
ครับผม
แต่ก็ยังเหลืออยู่63
อ่า
นี่ก็1 71 16 เน้นๆไม่ได้อยู่ในกรอบ
ก็บ่ได้อยู่ในกรอบดอกเนาะพี่น้อง อ่า
นอกกรอบ
อยู่นอกกรอบดอก
นอกกรอบนอกกรอบ
อ๋ออยู่นอกกรอบบ่มักอยู่ในกรอบ
อยู่นอกกรอบอยู่
อืม
ตัวที่ปูกรอบให้ก็คือตัวเน้นละพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่ง
อืม อืม
อ่า
ฝากไว้ครับผมเนาะ
อืม หาลอตเตอรี่เบิ่ง
แนวทางปูน้อง
ครับผม
อืม
หลักนะคะ
อืม
เอาผู้ใดมากก็คือกันเนาะพี่น้องเด้อผู้ใดได้มาตัวเดียวกันก็
อืม
คันมาเข้าแก๊บกับปูน้องรักกะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องกดถือใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม
ให้กับทางช่องนะพี่น้องได้หาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
อืม
ตามนั้นครับผมบน61 71ครับผม
มันเหลือเด้ มันเหลือเน้นๆเลยได้ไหมเพิ่นตัด72
บนเดือ
แม่นแม่นแม่นบ่ปู
72
เออ
72
บนเดือสามคู่
72กับ6 61 71เน้นๆนะ
ครับผม
สำหรับล่าง เด่น41 42 43หลุดมันหลุดพี่น้องแล้วก็63พิเศษสุดๆเลยปูว่า ตัดเลขดับให้ ยังบ่ได้เศร้าฮ้อนอยู่มาเอง
ครับผม
อ้าวฝากไว้ฝากไว้ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ตามนั้นครับผมเนาะเอากลับหัวให้พ่อแม่พี่น้อง ได้แคปหน้าจอเอาไปวิเคราะห์นอนวิเคราะห์เบิ่ง
อืม
ท่านฝันดีฝันได้คือยังอาจารย์เพิ่นให้มากะ
อ่า
จวดจัดเนาะพี่น้องเด้อ บ่ต้องรอ โอกาสเนาะพี่น้อง เอาหาลอตเตอรี่ด่วนครับผมเนาะขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ